เป็นตำรวจเอ๊ะวันนี้มันไม่มีเรื่องมีราวกันหรือไงนะมันเงียบจังวะ
ช่วยด้วยครับคุณตำรวจช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
โอ้เรื่องขนาดนี้ผมช่วยคุณไม่ได้แล้วครับคุณต้องช่วยตัวเอง
โอ้ยยังไม่ได้บอกเลยครับ
มีอะไรมา
โอ้ยโจรปล้นบ้านครับ
โอ๊ยโจรปล้นบ้านเหรอ
ครับ
เราจะแจ้งความไหมเนี่ย
เอาแจ้งสิครับ
ได้
แจ้งความแจ้งความเร็วๆ
มีปากกาไหมปากกาว่าโอ้โห
โอ้ไม่มีเวลาแวะซื้อมาแล้วครับ
เอามาก็ไม่แวะไอ้รู้จักร้านไอ้เกียงปากซอยไหมที่ผ่านมาเนี่ยรู้จักไหม
รู้ครับรู้ครับ
นั่นแหละมีปากกาขายเดี๋ยวเอาไปซื้อมาให้หน่อย
โอ้โห ทำไมไม่เตรียมไว้ล่ะครับ
นี่อยู่นี่
ผมมาแจ้งความ
เดี๋ยว อ๋อแจ้งความ แจ้งความจะแจ้งความเรื่องอะไรนะ
ก็ขโมยมันขึ้นบ้านนะครับขโมยของไปอ่ะ
แล้วบ้านอยู่ที่ไหน
บ้านอยู่ ติดกับคนข้างบ้านนะครับ
ไล่คนข้างบ้านมันอยู่ตรงไหนอะ
เอาไอ้คนข้างบ้านมันก็อยู่ติดกับบ้านผมนั่นนะ เนี่ยคุณตำรวจคุณอย่ามาเล่นเล่นกับผมได้ไหมผมเดือดร้อนนะเนี่ย
เดี๋ยว ใจเย็นๆบ้านที่คุณอยู่อาศัยเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
อ๋อคลองหก
อ๋อคลองหกคลองหกนะรู้แล้วว่าคลองหกอะคลองหกมันอยู่ตรงไหน
ก็เลยคลองห้าไปคลองนึงอะนะ โอ้ยน้องแกล้งผมอ่ะ
เลย ก็รู้แล้วว่าเลยคลองห้าแต่ตำแหน่งที่อยู่อะ
ตำแหน่งที่อยู่ของหกมันก็ก่อนจะถึงของเจ็ดยังไงแล้วครับ คุณจะเอายังไงกับผมเนี่ย
แล้วไอ้โจรมันมากี่คน
มาสองคนทั้งคู่เลย
มันมาสองคนทั้งคู่เลยใช่ไหม
ครับ
รูปร่างมันเป็นยังไงโจรจำได้ไหม
หน้ามันจะออกโจรๆนะครับ
โอ้เห็นเหมือนกันนะ
แต่ว่าถ้ามองข้างๆเหมือนขโมย
เหมือนขโมยเลย
ครับ
ใส่เสื้อสีอะไร
ใส่เสื้อสีเทา
สีเทาเนาะสีส้มดีกว่าสว่างเดียวสีส้ม มีเบอร์โทรโจรไหมมีเบอร์โทรไหม
ไม่มี
เอาไม่ขอมันไว้แล้ว
ขอทันหรือไงล่ะมันขโมยโทรทัศน์ไปอะ
อ๋อมันเอาโทรทัศน์ไป
ครับโทรทัศน์ใหม่ๆเลยอะ
กี่นิ้ว
39 นิ้ว
โทรทัศน์39 นิ้วนะมันเอาไปหมดเลยเหรอ
เอา ก็เอาไปเครื่องนึงก็เอาไปหมดทุกนิ้วแหละ
เอาไปหมดทุกนิ้วเลยนะ
เอาทีวีไปทุกช่องนะ
ที่เรียกว่าแผนที่นะ
บ้านผมใช่ไหม ผมอยู่คลองหกครับเป็นไฟแดงครับก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปตรงเลี้ยวซอยที่ 3ซอยปุ๊บไปเจอร้านค้า
เดี๋ยวซอยครับ ร้านค้าเนาะ
ถามร้านค้าว่าบ้านหมอพวงอยู่ไหนแล้วร้านค้าก็จะบอกว่าเลยมาแล้ว กลับรถทางหน้าบ้านเขามันจะมีช่วงกลับรถ
อ๋อถอยได้เลย
แต่ ก่อนจะถอยต้องระวังนะเด็กทำจักรยานล้มอยู่ เดี๋ยวจะไปเหยียบจักรยานเด็กเข้าต้องมีต้นมะขามอยู่จอดใต้ต้นมะขามเลย
อ๋อจอดตรงนี้เลย โอเคโอเค
ครับแล้วเดินไปบ้านผมอีกประมาณไม่ถึงกิโลหรอก ที่บ้านมันไม่มีที่จอด
อ๋อให้จอดตรงนี้แล้วเดินไป
ครับ
เหรอผมหมวดโย่งครับผมฮะคุณเป็นญาติเหรออ๋อสมชายอ๋อ ใช่ก็ทำความผิดครับตัดสินแล้วติด3 ปี ไม่อยู่ติดได้เดือนกว่าๆตอนนี้เขาลาไปทำนาที่บ้าน เขาบอกไม่มีใครช่วยแม่เขาว่างานเขาก็เลยไปเดินทำนาเสร็จเขาคงกลับมาแล้ว เขาว่าเดือนเดียวเขาว่างั้นเดี๋ยวเขากลับมาติดใหม่จ้าสวัสดีจ้า
เอามาอีกแล้ว
ฮัลโหล อ๋อคุณเป็นญาติเขาเหรอได้ผมกำลังพูดอยู่ครับอรุณ อ๋อใช่ ตัดสินเรียบร้อยแล้วครับติด4 ปีครับ เฮ้ยก็ติดได้3 เดือนกว่าก็ออกไปแล้วก็ไปแทงเขาตายในคุกผมไล่ออกไปแล้ว ไม่ไหวไว้ไม่ได้รักเสียประวัติคุกต่อไปก็เข้าไม่ได้อีกแล้วคุกไหนก็ไม่เอาเขารู้ถึงกันหมดแล้วพวกเนี้ย
อยากมาติดบ้างวะ เดี๋ยวจะเข้ามาแทงตำรวจ เดี๋ยวก็โดนไล่ออก ว่าไงครับเรื่องของผมจัดการให้ผมด้วยนะครับ
ไปเลยไปจัดการโจรเลยไป
ไปไหนแล้ว
ไปหาไปตามจับโจร
โอ้ยต้องไปครับ
เอาทำไม
เรื่องหลายปีแล้ว โดนปล้นมาหลายปี
ที่มาแจ้งความในเรื่องหลายปีแล้ว
หลายปีแล้วแต่ว่าปีนั้นไม่ได้แจ้งตำรวจได้
อ๋อมาแจ้งให้มันจะให้เรียบร้อยไป
เรียบร้อยไปไม่งั้นมันคาใจครับ
ขอบคุณมากที่ทำให้โรงพักเราไม่เหงานะครับขอบคุณครับแล้วมีเรื่องอะไรมาแจ้งอีกนะ ขอให้ขโมยขึ้นบ้านอีกนะ ตำรวจวันนี้มันไม่มีเรื่องมีราวกันหรือไงนะมันเงียบจังวะ
สวัสดีครับคุณ
ช่วยเลยครับคุณตำรวจ
ช่วยด้วยครับคุณตำรวจช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
ฮะ
ยังไม่ได้บอกเลยนะครับ
อย่างนี้มากเลยนะ
ยังไม่ได้บอกเลย
เดี๋ยวดิอย่าเพิ่งเฮ้ยโอ้
โอ้โห
บ้านอยู่
บ้านอยู่
ทำท่านึก
บ้านอยู่
แม่ทำท่านึก
ติดกับคนข้างบ้านนะครับ
ติดกับคนข้างบ้านนะครับเอ้า
คนข้างบ้าน
ไอคนข้างบ้านมันก็ติดกับอะไรนะ
อยู่ติดกับบ้าน
อยู่ติดกับบ้านผมมันนะ
อยู่ติดกับบ้านผมมันนะ อย่ามาเล่นลิ้นหรือดิน
ลิ้น
อย่ามาเล่นลิ้นกับผมนะครับ
เบ๊ะ ทำไมจะเบ๊ะละ
ตำรวจวันนี้มันไม่มีเรื่องมีราวกันเลย
โจรปล้นบ้าน
คนบ้านเหรอครับ
โจรปล้นบ้านเหรอ
โจรปล้นบ้านเหรอ
ผมน่าตกใจเลยเฮ้ยโจรปล้นบ้านเหรอ
เฮ้ยโจรปล้นบ้านเหรอ
มีเวลาแวะซื้อมาแล้วครับเอามาก็ไม่แวะไอ้รู้จักร้านไอ้เกียงปากซอยไหม
แจ้งความเรื่องอะไรนะ
ทำตาโต
อ๋อ
ทำตาโต
แล้วหมดอันใหญ่เองวะไหน
ก็น่าที่เธอไปใกล้ๆแม่มึงนะ
ก็นั่นน่ะ ก็นั่นไงรีโมทอันใหญ่อ่ะ
อ๋อไม่ได้สั่ง
<laughs> โอ้โห
หามือถือก้มในก้มหา
แล้วหยิบขึ้นมา
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
ผมหมวดโย่งครับ
ผมหมวดโย่งครับผม <laughs>